ว่าเขารวยจริงเขาดูมีการศึกษามันแสดงออกได้หมดทางคำพูดทางอะไรเราก็รู้แล้ว รวยจริงไม่จริง ถ้าไม่รู้นะคนอื่นน่ะดูเป็นหรือไม่เป็นแต่ดิฉันน่ะดูเป็น ดิฉันเวลาสนทนากับคนน่ะดิฉันรู้เลยว่าคนประเภทนี้เป็นแบบไหนขี้โม้ขี้คุย ของแท้ของปลอมเจตนาอะไรประสงค์อะไร รู้หมด ดิฉันรู้ซึ่งเราอ่ะควรจะต้อง ต้องรู้เรื่องแบบเบสิกอะไรเงี้ยเวลาคนเข้าหากันอย่างเงี้ย คนเข้าหาเราอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็โดนเขาหลอกนะถ้าเราดูคนไม่ออกอ่ะ เอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนี้เวลาฟังคนพูดอ่ะมันไม่ใช่แบบโอ้ฟังแล้วเคิมฟังแล้วเชื่อเขาหมดเลยเขาอวดร่ำอวดรวยอวดอะไรไปเชื่อเขาหมด ไม่ใช่ ฟังเขาแล้วต้องไม่คิดเอ๊ะใช่เหรอเอ๊ะแบบนี้ได้เหรอนู่นนี่นั่น มันต้องช่างสังเกตต้องเอะใจ ใช่เดี๋ยวนี้มีข้อมูลข้อมูลฟังคนมาอย่าเพิ่งไปรีบเชื่อไอ้อะไรเขาพูดอะไรให้เราฟังเนี่ยเราก็ต้องเอาไปไปหาข้อมูลก่อน เอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ไม่ใช่ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บ ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บฟังปุ๊บเชื่อเลยดิฉันไม่มีมีอ่ะ อ่ะดิฉันพูดง่ายๆแบบเรื่องการลงทุนอ่ะดิฉันพูดบ่อยมากเลย มาชวนเราลงทุนแล้วมาแบบพูดนั่นพูดนี่เราไม่เชื่อสักอย่างเลย ยิ่งแบบพูดอะไรเหมือนง่ายเนี่ยจะยิ่งไม่เชื่อเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่แบบไม่เคยเชื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันทำได้ง่ายขนาดนั้น ยิ่งใครที่มาว่าทำแบบนี้ที่ง่ายมากนู่นนี่นั่น อะไรคะ
ต่างซื้อสายยาง
ไอ้อย่างไหนกะ
สายยางถ่อผงไม่ต้องเอาของวันลบเขาเอามาพัน ห้าสิบกว่าเมตร
แล้วเขาติดอันนี้แล้วเหรอติดประปาข้างหลังแล้วเหรอ
ป่าหลังไหนผมก็มีถ่อไว้อันนี้ตรงตรงตายนะ
อ๋อเออโอเค
มีกล่องไว้อันแล้วเราไม่ต้องไปมุนเขาเทเสร็จแล้วกลับ
เอาหัวฉีดที่มันซื้อหัวฉีดมาด้วยเวลาแบบฉีด
ฉีดสายยางนี่ก็พอแล้วจะไปใส่หัวฉีดให้มันเบาไหม ผมถึงอยู่แล้วอากาศถึงต้นนู้นเลย
เท่าไหร่นะซื้อกรรไกรนี่มาไว้ด้วย เอากรรไกร
แต่งเลย
อ่ากรรไกรเอาตอนใหญ่หน่อยคมๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อตอนเย็นจะไป
ก็จะมีแบบไหนขายนะ
ก็ยังไงตรงร้านนี้นี่ไง G A Y อะไร D A Y อะไรนี่ไง
โอ้โหโค้งเลย โอ้โหโค้งเลยนะ
อ่าเหลือเดี๋ยวค่อยคืนมาเอาไปสองพัน
ไหนเดี๋ยวก็ถือนะ โอเค มันเป็นไก่โคกไก่
กรรไกรตัดกิ่งแล้ว
มันมีมันมี มันเป็นไก่ตัดจริงเราไม่ต้องไปใส่ดำใส่อะไรไหม
อืม กำลังดูมาค่ะว่าไหนยังไง อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงใช่ค่ะ อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงถูกต้องคิดถูกแล้วอะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริง อะไรที่ง่ายไม่มีอยู่จริงค่ะ เจ๊แพรอนุมัติก็ต้องอนุมัติแหละทุกคนเพราะว่าเรามีเรามีต้นไม้เยอะแล้วเราต้นไม้มาปลูกสายยางมันไม่ถึงถ้าสายยางถึงมันก็จะง่ายเวลารดน้ำพ่อเขาก็จะง่ายดิฉันไม่ค่อยได้รดหรอก แต่ว่าแต่ถ้าดิฉันเดินไปตอนเย็นดิฉันก็บางทีดิฉันก็อยากอยากอยากรดเหมือนกัน หากิจกรรมทำตอนเย็นค่ะเวลาแบบแดดร่มลมตกอย่างเงี้ยไป ไปที่บ้านใหม่อย่างเงี้ยก็ไปหารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องอะไรให้ทำไงมันก็ความสุข ก็ต้องต้นน้ำต้นไม้แต่งกิ่งดูกิ่งดูใบ นู่นนี่นั่น เจอตัวเป็นๆยังเชื่อใจไม่ได้นี่เจอในแอปหาคู่โอ้ยตายหาแล้วไปเล่นแอปหาแอปหาคู่มีไว้เพื่อเอาให้มึงแบบไปเท่านั้น ถ้ามึงจะเล่นแอปหาคู่อ่ะมึงก็เล่นได้แต่เล่นเพื่อแบบหา หาคนเท่านั้น อย่าไปหาอย่างอื่น พวกมึงนี่ก็ไม่ตื่น ถ้าคนดีมันจะไปอยู่ในแอปหาคู่ไหมกูถามมึงสิ คำว่าแอปหาคู่คือเขาหาคู่นอน ไม่ได้หาคู่ชีวิตเออ มันหาคู่นอนแอปหาคู่อ่ะมันก็ชื่อของมันมันก็ถูกเลยว่าแอปหาคู่แต่เป็นการหาคู่นอน มันไม่ได้หาคู่มึงไปหาคู่ชีวิตในแอปหาคู่มึงประสาทแดกหรือเปล่าเนี่ย มึงนี่ก็ไม่ตื่นนี่กันอีก เออ โอ้ยไม่เอาหรอก โซเชียลน่ากลัวทุกคนโซเชียลน่ากลัว อย่าไปหลวมตัวอย่าไปอะไรเชียโซเชียลเนี่ย เล่นโซเชียลต้องเล่นให้เป็น เล่นโซเชียลต้องเล่นให้เป็นค่ะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นี่ใช้ทำมาหากินดีกว่า ดิฉันเห็นประโยชน์จากโซเชียลอันเดียวก็คือหนึ่งมันทำให้เราแบบได้ ได้แบบ ทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์เสนอตัวตน มีกลุ่มคนเขาติดตามเราอ่ะพอมีคนติดตามคนเขาชื่นชอบ คอนเทนต์เราตัวตนเรา การนำเสนอของเราเราได้กลุ่มคนที่เขา ที่เขาติดตามเราชื่นชมเราชื่นชื่นชอบเราอ่ะเราได้มาแล้วจากนั้นเราก็เอาไปต่อยอด ไปต่อยอดค่ะไปทำมาหากิน ไปต่อยอดไปทำมาหากินอันนี้ถึงเรียกว่าจะได้ประโยชน์ อันนี้ถึงจะเรียกว่ามันได้ประโยชน์ อย่าไม่ใช่เอาไปทำอะไร บางคนน่ะเล่นโซเชียลว่าไว้หลอกลวงคนอื่นไปอะไรคนอื่น เอาไว้ทำมาหากิน ตั้งแต่ดิฉันฝึกมาเนี่ยดิฉันยังแบบทุกวันนี้ดิฉันก็ยังทำมาหากินกับโซเชียลได้แบบ ได้แบบ ได้แบบสบายสบายเลยนะ ดิฉันแบบใช้ต้นทุนทางโซเชียลได้คุ้มมากเลยดิฉันรู้สึกว่าแบบนั้นนะ ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันใช้ต้นทุนที่ดิฉันมีในโซเชียลเนี่ยได้คุ้มมากเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะสี่ล้านอย่างเงี้ย สี่ล้านอ่ะ ในในบ้านฟ้าน่ะสี่ล้านน่ะ คุณคิดดูว่า คุณคิดดูว่าถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์คนอื่นเวลาเขาสร้างแบรนด์สร้างอะไรอ่ะ เขาไม่มีผู้ติดตามนะเขาต้องไปจ้างอินฟูทำการตลาด และอินฟูอ่ะพูดตรงๆอินฟูถ้าแบบมีชื่อเสียงมีกระแสอย่างเงี้ย บางทีครึ่งแสนแสนหนึ่ง จ้างเขาถ้าเป็นแบบตัว top top สามแสนห้าแสนคุณต้องจ่าย ต่อหนึ่งไลค์ คุณต้องคุณต้องจ่าย แต่นี่เรามีคนติดตามอยู่แล้วแล้วเราเป็นอินฟูเราไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องเสียเงินทำการตลาดเลยคอนเทนต์เราทำเองหาเองคนตามสี่ล้าน หาเงินไม่ได้น่าเสียดายจะตาย มีคนติดตามตั้งสี่ห้าล้านแต่ไม่มีปัญญาหาเงินไม่มีปัญญาทำมาหากินโอ้ย ชีวิตแค่เรื่องแบบนี้ยังคิดไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ ไปทำอะไรอย่างอื่นนะ ไอ้ของที่มันมีเป็นต้นทุนที่มันมีอยู่ชัดๆที่มันทำได้ เออ พี่แพรรี่คิดยังไงกับแฟนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ทั้งที่คบกับแฟนใหม่แล้วมีแอบไปส่องชีวิตแฟนเก่าเลิกกับมันไปเลยแสดงว่ามันยังรักอยู่ มึงก็คุยกับมันสิถ้าสมมติว่าเป็นแฟนหล่อนน่ะหล่อนก็คุยกับมันว่ายังรักเขาอยู่ใช่ไหม ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ถ้ายังรักเขาอยู่ก็กลับไปหาเขา แต่เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเพราะแสดงว่าเธอยังมีความอาลัยไง แล้วฉันจะไว้ใจเธอได้ไง ตัดได้ไหมถ้าตัดได้ก็ต้องบล็อก บล็อกเลยห้ามติดต่อทุกช่องทางต้องบล็อกสมมติว่าถ้าเป็นแฟนเราเนี่ยเราก็ต้องบอกทุกคนก็ต้องบล็อก หรือไม่บล็อกก็ต้องอย่าให้รู้ว่าเออไปตามส่องไปตามอะไร ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็กลับไปหากัน เดี๋ยวมันก็กลับไปหากัน น้ำมันใกล้ไฟ มดใกล้น้ำตาล น้ำมันใกล้ไฟอ่ะ มดใกล้น้ำตาลจะอดใจได้เหรอมดอยู่ใกล้น้ำตาล วัวเคยค้าม้าเคยขี่ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ เดี๋ยวมันกลับไปคบกัน ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไหม ปุ้มปุ้ยไปไหนคะปุ้มปุ้ยนอนค่ะ ปุ้มปุ้ยนอน ปุ้มปุ้ยนอนอยู่ ไม่ใช่ศิลานีแต่มันเป็นความจริงค่ะไม่ได้เป็นศิลานีให้ใคร แต่พูดว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย ผมปุ้ยมีคนถามหาเธอด้วยนะ เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักไหมศิลานีไม่น่าจะรู้จักค่ะ ศิลานีมันเป็นคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไม่ใช่เหรอ ศิลานีมันเป็นคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม <laughs> เด็กรุ่นยุคนี้ไม่น่าจะรู้จัก พรุ่งนี้เจอกันท่าใหม่ ไม่เจอค่ะเจอวันที่สิบเอ็ด ไม่เจอแล้วพี่ก๊อฟยังมาจงมาเจออะไร อย่าลืมเสื้อด้วยสีขาว กับชุดตอนกลางคืน พี่ก๊อฟนี่ก็ไม่ค่อยจะตื่น ขายปลาสลิดมั่ง ขายทุเรียนแล้วทุกคนขายทุเรียนแล้ว ทุกคนแล้วก็ฝากหน่อยว่า ไม่รู้นะใครมีใครมีญาติมีพ่อมีแม่หรือใครที่เป็น เอฟ ซี ดิฉันแล้วก็อยากกินทุเรียนอยากอะไรสั่งของจากดิฉันน่ะ ดิฉันย้ำทุกวันเลยว่า ซื้อของดิฉันน่ะโอนเงินชื่อดิฉันเท่านั้น ถ้าโอนชื่อคนอื่นก็คือมิจฉาชีพหมดเลย ฝากหน่อยนะ ฝากหน่อย นะคะ มีแต่ว่าขายหมดไปแล้ว เมื่อวานขายทุเรียนไปตันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยกิโลอะตันเจ็ดเมื่อวานขายไปตันเจ็ดหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เด็กกำลังแพ็คทุเรียนทอดอยู่ทุเรียนทอดก็ขายดี ดิฉันโพสต์ไปเมื่อกี้คนสั่งทุเรียนทอดเยอะมาก ทุเรียนลูกต้องรอตอนเย็นทุเรียนเข้า ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพเลยแค่โอนเงินชื่อดิฉันแค่นั้นพอซื้อของแพรรี่โอนเงินชื่อแพรรี่โอนเงินชื่อคนอื่นก็ไม่ต้องกินค่ะ ง่ายสุด ง่ายสุดคือดูบัญชีโอนเงิน ง่ายสุดคือดูบัญชีโอนเงิน แค่นั้นเลยค่ะ ไม่โดนหลอกแน่นอน ไม่โดนหลอกแน่นอน ไม่ต้องไปดูอันอื่นเลย ดูบัญชีโอนเงิน ถ้าไม่ใช่ชื่อแพรรี่อย่าโอน โอเคไหม จะได้ไม่โดนหลอก ใช่ ก่อนกดยืนยันดูให้ดีๆ ก่อนกดยืนยันดูให้ดีๆ